Herb Story เล่าเรื่องสมุนไพร by อภัยภูเบศร
Love Story by อภัยภูเบศร สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สัปดาห์ที่แล้วนะคะ เล่าถึงการวิจัยพื้นฐานของตำรับขมิ้นชันมะขามป้อม ที่ศาสตร์อายุรเวทเรียกว่านิชาอมาลกิ ซึ่งมีการศึกษาฤทธิ์ แยกนะคะ ของทั้งขมิ้นชันเดี่ยวๆ แล้วก็มะขามป้อมเดี่ยวๆ รวมถึงการศึกษากลไกของตำรับที่มีส่วนผสมของสมุนไพรทั้งสองชนิด ถ้าคุณผู้ฟังสนใจก็สามารถที่จะย้อนกลับไปฟังใน อี พี ก่อนหน้านี้ได้นะคะ ในสัปดาห์นี้สัญญาไว้ว่าจะมาเล่างานวิจัยที่ทำในคนให้ฟังนะคะ ของตำรับนี้ การศึกษาแรกเนี่ยน่าสนใจเพราะว่าทำในผู้หญิงที่มีถุงน้ำในรังไข่ หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า Polycystic Ovarian Syndrome หรือ PCOS นะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยพบในผู้หญิงหลายคนเลยนะคะ แล้วก็เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ตั้งครรภ์ได้ยากนะคะ ทีนี้เบื้องหลังของถุงน้ำในรังไข่เนี่ยก็เกิดจากภาวะดื้ออินซูลินค่ะ ทำให้การตกไข่เนี่ยไม่สม่ำเสมอหรือไม่เป็นปกตินะคะ การศึกษาเนี่ยเขาแบ่งผู้หญิงนะคะออกเป็นห้ากลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งเนี่ยได้ตำรับขมิ้นชันมะขามป้อมที่ผลิตในแบบดั้งเดิม กลุ่มที่สองได้ตำรับขมิ้นชันมะขามป้อมที่เป็นสารสกัด กลุ่มที่สามได้ยามาตรฐานก็คือเมทฟอร์มินนะคะที่ใช้รักษาผู้ป่วยกลุ่มนี้ ทำให้การตกไข่เป็นปกติมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้การตอบสนองต่ออินซูลินดีขึ้นด้วยนะคะ ในกลุ่มที่สี่เนี่ยเป็นการนำเอายามาตรฐานคือเมทฟอร์มินเนี่ยมาร่วมกับตำรับขมิ้นชันมะขามป้อมที่ผลิตในแบบดั้งเดิม แล้วก็กลุ่มที่ห้าเนี่ย ก็เป็นการใช้เมทฟอร์มินร่วมกับสารสกัดขมิ้นชันมะขามป้อมนะคะ การศึกษาก็พบว่า ประสิทธิผลของตำรับขมิ้นชันมะขามป้อมทั้งที่อยู่ในรูปแบบดั้งเดิมและสารสกัดเนี่ย เทียบเท่ากับยาเมทฟอร์มินนะคะ การเพิ่มยาเมทฟอร์มินเข้าไปในตำรับขมิ้นชันมะขามป้อมเนี่ยไม่ได้ให้ฤทธิ์ที่เพิ่มขึ้นนะคะ ทั้งนี้เนี่ยถ้าเทียบกันระหว่างการผลิตแบบดั้งเดิมกับสารสกัดเนี่ยก็พบว่าสารสกัดเนี่ยออกฤทธิ์ได้ดีกว่าเล็กน้อยนะคะ สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าในระหว่างการศึกษาเนี่ยนะคะ กลุ่มที่ได้รับตำรับยาดั้งเดิมและสารสกัดเนี่ย ในกลุ่มนี้นะคะอย่างละหนึ่งคนเนี่ยที่สามารถท้องได้นะคะ อันนี้ก็ มีการอธิบายว่าเป็นไปเนื่องจากการที่ตำรับเนี่ยไปช่วยนะคะทำให้ระดับการดื้ออินซูลินลดลง แล้วก็ทำให้การ ตกไข่เป็นปกติด้วยนะคะ นอกจากนั้นยังมีการศึกษาในผู้ป่วยที่มีภาวะก่อนเบาหวานโดยใช้สารสกัด ตำรับนิชาอมาลกิเนี่ยนะคะ ห้าร้อย มิลลิกรัม กินต่อเนื่องกัน หก เดือน ทำให้การตอบสนองต่ออินซูลินดีขึ้นเมื่อเทียบกับกลุ่มยาหลอกนะคะ แล้วก็พบว่าความเสี่ยงของเบาหวานที่ประเมินจากที่เขาเรียกว่า Indian Diabetes Risk Score นะคะ อันนี้ทำในอินเดียนะคะ ก็จะประเมินว่าความเสี่ยงอะไรบ้างนะคะ ที่จะพัฒนาไปเป็นเบาหวาน ดัชนีมวลกายซึ่งเปรียบเทียบระหว่างน้ำหนักกับส่วนสูง ระดับน้ำตาลในเลือด ระดับอินซูลิน ภาวะ oxidative stress และคุณภาพชีวิตในช่วง หก เดือนก็ดีขึ้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็อาจจะนำไปปรับใช้กับผู้ป่วยได้ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ก็มีการศึกษาในผู้ป่วยเบาหวานสูงอายุนะคะ โดยการให้ผงนิชาอมรกิเนี่ย สองจุดห้า กรัมเป็นเวลา หนึ่ง เดือนนะคะ ก็พบว่าช่วยลดน้ำตาลหลังอดอาหารนะคะ แล้วก็ลดน้ำตาลหลังกินอาหาร สอง ชั่วโมงได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ มีกรณีศึกษานะคะ ที่ผู้หญิงที่ได้รับยาแผนปัจจุบันเมทฟอร์มิน แล้วก็กิมิพิรายนะคะ เป็นเวลากว่า สาม ปีเนี่ย แต่น้ำตาลก็ยังทรงนะคะ อยู่ที่ประมาณ สองร้อย มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรเนี่ย ตอนนั้นผู้ป่วยก็เลยไปซื้อผงขมิ้นชันมะขามป้อมนะคะ ขนาด ห้า กรัมเนี่ย มาละลายน้ำละลายน้ำร้อนในตอนเช้า แล้วก็กินไปเวลา แปด สัปดาห์ค่ะ ก็พบว่าน้ำตาลลดลงจาก สองร้อย เนี่ย เหลือ เก้าสิบห้า มิลลิกรัม per เดซิลิตรนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ในการศึกษาเนี่ยนะคะ ที่มีการรายงานเนี่ย ก็บอกว่าจริงๆลดตั้งแต่สัปดาห์ที่ สี่ แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเองเนี่ย ตำรับนี้เราก็จะเห็นว่าน่าจะมีประโยชน์ แล้วก็สามารถที่จะเตรียมการหรือว่าใช้ได้ไม่ยากนะคะ ที่สำคัญก็คือว่าใช้แล้วติดตามอาการนะคะ และที่สำคัญหญิงตั้งครรภ์นะคะ รวมถึงผู้ที่มีถุงน้ำดีอุดตันนะคะ ก็เป็นข้อห้ามใช้ของขมิ้นชัน รวมทั้งข้อห้ามใช้ของตำรับนี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขออัปเดตงานวิจัยไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ผู้ที่สนใจใช้ยังมีคำถามนะคะ ก็ติดต่อมานะคะ ขอรับคำปรึกษาด้านสมุนไพรได้ที่ศูนย์หลักฐานเชิงประจักษ์ด้านการแพทย์แผนไทย และสมุนไพรโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อภัยภูเบศร Podcast Sharing the Herbal Heritage.